ข่าวด่วนอีกแล้วครับท่านผู้ชม ตั้ง 4 คณะอนุกรรมการ ลุยพัฒนาท่าเรือคลองเตย 2,353 ไร่นะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel จะนำข่าวสารเกี่ยวกับกระทรวงคมนาคมนะครับ เกี่ยวกับการพัฒนาท่าเรือคลองเตยนะครับท่านผู้ชม มีพื้นที่ 2,353 ไร่ ที่จะพัฒนาในอนาคตนะครับ ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ เริ่มแล้วลุยพัฒนาท่าเรือคลองเตย 2,353 ไร่ ตั้ง 4 คณะอนุกรรมการ ดึงตัวแทนชาวชุมชนคลองเตยเข้าร่วม พร้อมดึงข้อเรียกร้องขอที่อยู่อาศัย 500 ไร่ ร่วมพิจารณาด้วย มอบการท่าเรือทบทวนแผนพัฒนาอีกรอบให้เป็นปัจจุบันคาด 1 ปีได้ข้อสรุป ย้ำไม่ย้ายท่าเรือนะครับท่านผู้ชม นางมนพรเจริญศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม เปิดเผยหลังการประชุมคณะกรรมการพิจารณา แนวทางการใช้ประโยชน์พื้นที่บริเวณท่าเรือกรุงเทพหรือท่าเรือคลองเตยจำนวน 2,353 ไร่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนัดแรก ซึ่งมีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธาน ที่ประชุมมีมติแต่งตั้งคณะอนุกรรมการที่เกี่ยวข้อง 4 คณะประกอบไปด้วย 1. คณะอนุกรรมการพิจารณาแนวทางการใช้ประโยชน์พื้นที่บริเวณท่าเรือกรุงเทพหรือท่าเรือคลองเตย มีตนเป็นประธาน 2. คณะอนุกรรมการพิจารณาพัฒนาศักยภาพพื้นที่บริเวณชุมชนคลองเตย ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ปัจจุบัน มีนายสราวุธ เนืองจำนง เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานนะครับท่านผู้ชม 3. คณะอนุกรรมการจัดระเบียบด้านการจราจรและสิ่งแวดล้อมบริเวณโดยรอบท่าเรือกรุงเทพหรือท่าเรือคลองเตยอย่างยั่งยืน มีนายปัญญาชูพานิชผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรเป็นประธาน 4. คณะอนุกรรมการด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนในท่าเรือกรุงเทพหรือท่าเรือคลองเตย และการประชาสัมพันธ์ มีนายกฤชนนท์ อัยยปัญญา โฆษกกระทรวงคมนาคมเป็นประธาน ทั้งนี้ผู้ที่อยู่ในคณะอนุกรรมการจะประกอบไปด้วยบุคคลหลายส่วน อาทิ กระทรวงคมนาคม กระทรวงการคลัง หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และชาวบ้านในชุมชน โดยที่ประชุมได้เน้นย้ำให้นำข้อร้องเรียน และข้อเสนอต่างๆของชาวชุมชนย่านคลองเตยทั้ง 26 ชุมชน มาหารือด้วยก่อนเสนอคณะอนุกรรมการชุดใหญ่พิจารณาต่อไปนะครับท่านผู้ชม นางมนพรกล่าวอีกว่า ชาวชุมชนคลองเตยไม่ขัดข้องเรื่องการพัฒนาพื้นที่คลองเตย แต่ขอให้พิจารณาจัดสรรที่อยู่อาศัยให้กับชาวชุมชนคลองเตยด้วยจำนวน1 ใน 5 ของพื้นที่ท่าเรือคลองเตย คิดเป็นประมาณ 20% หรือประมาณ 500 ไร่ เพื่อให้ประชาชนได้มีที่อยู่อาศัย ซึ่งปัจจุบันการท่าเรือแห่งประเทศไทยหรือกทท.ก็ได้จัดสรรพื้นที่ให้ชาวบ้านได้อยู่อาศัยอยู่แล้วประมาณ 270 ไร่ อย่างไรก็ตามสำหรับแผนพัฒนาท่าเรือกรุงเทพหรือท่าเรือคลองเตย ยังเป็นตามแผนเดิมที่จะพัฒนาพื้นที่ชุมชนคลองเตยให้เป็นสมาร์ทคอมมูนิตี้เพื่อสร้างศักยภาพในการใช้พื้นที่ให้เกิดมูลค่าสูงสุด และไม่มีการย้ายท่าเรือขนส่งสินค้าแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชม นางมนพรกล่าวด้วยว่าที่ประชุมมองว่าแผนเดิมซึ่งศึกษามาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2562 ยังไม่เป็นปัจจุบันจึงมีมติเห็นชอบให้กทท.ศึกษาเพิ่มเติมโดยว่าจ้างที่ปรึกษาเพื่อศึกษาทบทวนแนวทางและแผนการใช้ประโยชน์พื้นที่บริเวณท่าเรือกรุงเทพหรือท่าเรือคลองเตยรวมถึงแนวทางการรื้อย้ายและเยียวยาให้กับชุมชนคลองเตยที่อยู่อาศัยอยู่ในพื้นที่ปัจจุบันและแนวทางแก้ไขปัญหาด้านการจราจรและสิ่งแวดล้อมบริเวณโดยรอบท่าเรือกรุงเทพหรือท่าเรือคลองเตยอย่างยั่งยืนแต่ยืนยันว่าจะไม่ทิ้งหลักการเดิมที่จะเป็นโครงการพัฒนาแบบผสมผสาน Mixed Use อาทิพื้นที่เชิงพาณิชย์ที่อยู่อาศัยพื้นที่สีเขียวและการขนส่งสินค้าผ่านท่าเรือกึ่งอัตโนมัติทั้งนี้เบื้องต้นคาดว่าประมาณ1 ปีจะได้ข้อสรุปแนวทางการพัฒนาท่าเรือคลองเตยที่ชัดเจนก่อนที่จะดำเนินการต่อไปนะครับท่านผู้ชม นายจุลพัฒน์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวว่า ยืนยันว่าการพัฒนาท่าเรือคลองเตยที่หารือครั้งนี้ ยังไม่ได้มีการพูดถึงเรื่อง Entertainment Complex เป็นคนละเรื่องกัน เรื่องนี้ยังต้องใช้เวลาอีก 1-2 ปี กว่ากฎหมายจะแล้วเสร็จ และปัจจุบันก็ยังมีการกำหนดด้วยว่าจะใช้พื้นที่ใดในการดำเนินโครงการ Entertainment Complex ด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับการพัฒนาท่าเรือกรุงเทพหรือท่าเรือคลองเตยนะครับ ล่าสุดด่วนที่สุดนะครับท่านผู้ชม คาดว่าจะได้ใช้งานก็อีก 4-5-6 ปีข้างหน้านะครับ และก็อยู่ที่ข้อสรุปด้วยว่า 1 ปีข้างหน้าจะได้ข้อสรุปอย่างไรนะครับท่านผู้ชม โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ